กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะ มีเข้ามีออกปะปนกันไปนะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอยนะคะ แนวทางฮานอยวันนี้นะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่ แปด กับ สาม นะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ เก้าเก้า นะคะ เก้าเก้า ก็หลุดไปนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง หกแปด มีไหมเอ่ย หกแปด ให้เด่น แปด เจาะไม่เข้านะคะ เสียดายจริงๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนนอยพิเศษนะคะ ศูนย์หก นะคะ ไม่มีนะคะ ตารางกำลังวันมานะคะ ศูนย์ นะคะ พี่น้อง ส่วนล่าง สี่สอง มานะคะ มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ พี่น้องจ๋า ใครได้สูตรนี้ไปบ้างเนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ นอยปกตินะคะ ห้าเก้า มีไหมเอ่ย ห้าเก้า ไม่มีนะคะ หลุดไปนะคะ ตารางกำลังวันเข้านะคะ นอยพิเศษ ห้าสี่ นะคะ ห้าสี่ ก็ไม่มีนะจ๊ะ ตัววิ่ง ห้า มานะคะ ใครได้ ห้า วิ่งรูด ห้า นี้สุดยอดเลยนะจ๊ะ นอย วี ไอ พี นะคะ สี่สาม มีไหมเอ่ย สี่สาม สี่สาม ไม่มีนะคะ ส่วนล่าง สามศูนย์ นะคะ มานะคะ มาตัวเน้น มาตัวชอบนะคะ พี่น้องจ๋า ใครได้สูตรนี้ไปก็ แอดมินก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ มาตัวตรงมาตัวเน้นให้ด้วยนะคะ พี่น้อง วันนี้สุดยอดมากเลยนะจ๊ะ ปังมากเลยพี่น้อง มาตัวเน้น มาตัวชอบ แอดมินก็ดีใจนะคะ ที่ทำแนวทางนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้นะคะ พี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามารับชม ของวันนี้กันเลยนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ยี่สิบแปดนะคะ วันที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวแอดมินเอากระดาษมาปิดไว้นะคะ จะได้ไม่สับสนนะคะพี่น้อง ปิดไว้นะคะ สรุปเข้ามาสองนอยนะคะ นอยพิเศษมาล่าง แล้วก็นอย วี ไอ พี ก็เข้าล่างนะคะ วันที่ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปด เดือนแปด ปีหกสิบสี่นะคะ แนวทาง วันนี้เด่นนะคะ สายสำหรับเด่นนะคะ เราก็จะมีวิ่งนะคะ สายวิ่งของเรานะคะก็จะมีสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีศูนย์ มีหก มีเก้า มีสองนะจ๊ะ สำหรับสายวิ่งนะคะเรามาเอาตัวเด่นมานะคะ ก็จะมีแปดนะคะ แล้วก็ห้านะคะ ตัวเด่นนะคะ เรามาเจาะแปดกันก่อนนะคะ ก็จะมีแปดศูนย์ แปดสอง แปดแปดนะคะ ส่วนชุดกาเอาไม่ใช่เด่นห้านะคะ พี่น้องก็จะมีห้าหนึ่งนะคะห้าสองห้าห้านะคะ ส่วนชุดกันของเรานะคะ ชุดกันนะคะ ชุดกัน ชุดกันของเราก็จะมีห้าสามแปดสี่ห้าสี่แล้วก็จะเป็นห้าห้านะคะ ตัวที่แอดมินเน้นแล้วก็ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี แปดศูนย์ แปดสี่ แปดศูนย์ แปดสี่นะคะ อ่ะแปดสามแอดมินไม่ได้เอาเหรอพี่น้องโอ้ยเงินหลาย ไม่เป็นไรนะคะให้ก็จะเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็แปดสองนะคะ ส่วนเด่นห้าที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น ห้าห้านะคะ แล้วก็จะเป็นห้าหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตซูมนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า